สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับคุณผู้ชมมาดูแนวทางกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2564 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของหนุ่มเชียงใหม่ครับ อาจารย์ก็จะมีเลขเด่นเป็นชุด 3 ตัวแล้วก็ชุด 2 ตัวมาให้เป็นแนวทางครับ งวดวันที่ 1 กันยา หวยออก 47579 ชุด 3 ตัวของอาจารย์ ผิดไปตัวเดียวครับ อาจารย์ให้แนวทางมาที่ 579 แต่ว่าหวยออก 475 เนาะแต่ที่เข้าเป็นชุด 2 ตัวครับ 2 ชุดด้วยกัน แนวทางของอาจารย์มี 97 ที่เข้าล่างแล้วก็ 57 ที่เข้า 2 ตัวบนครับทุกท่าน ตามนี้ครับ งวดที่ผ่านมาก็จะเป็นข้อมูลนี้ หวยออก 93590 แนวทางของอาจารย์เข้า 35 ครับทุกท่าน เข้า 2 ตัวบนเนาะ เรามาดูงวดใหม่กันครับ 1 ตุลาคม 2564 เลขชุด 2 ตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็มี 3 2 9 7 5 7 แล้วก็ 50 ครับทุกท่าน 3 2 9 7 5 7 50 ลงวันที่ 1 ตุลาคม 64 ตามนี้ครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลมากๆเลยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางวิ่งบนล่างของเด็กปั่นจักรยานครับแนวทางของอาจารย์คนโคราชลักไก่ชน สถิติก็เข้ามาเพียบเลยครับทุกท่าน ส่วนงวดที่ผ่านมาจะเป็นใบนี้ครับคุณผู้ชม 16/9/64 แนวทางที่อาจารย์ให้มาหลุดไปครับ อาจารย์ให้วิ่งบนล่างมาที่ 6 กับ 7 ปรากฏว่าหวยออก 93590 หลุดไปนะครับ เรามาลุ้นงวดใหม่ไปด้วยกันครับ งวดใหม่อาจารย์ก็ให้มาเป็นแนวทางแล้วครับ 1/10/64 อาจารย์ให้วิ่งบนล่างมาที่ 6 กับ 7 ครับคุณผู้ชม 6 กับ 7 ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์คนโคราช ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลมากๆเลยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของเณรแก้วนะครับทุกท่าน อาจารย์ก็จะมีแนวทางรอสอนอมาให้ดังนี้ครับ หลักร้อยอาจารย์ให้แนวทางมาที่ 914 หลัก 10 ก็มี 4 5 6 8 ครับทุกท่าน 4 5 6 8 หลักหน่วยครับ 0 1 3 7 ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ 1 ตุลาคม 64 ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ไปต่อครับถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์รัฐเกตแก้วสิริเป็นข้อมูลเด่นสนบน 1 2 3 ครับคุณผู้ชม รวบรวมมาให้ท่านผู้ชม ได้นำไป วิเคราะห์ได้นำไปเป็นแนวทางกันแล้วครับใบเดียวได้ 3 ข้อมูลกันเลยทีเดียว สูตร 1 จะอยู่ใบฝั่งทางซ้ายมือครับ อาจารย์ให้เด่นสอนอบนมาที่ 4 5 6 9 สูตร 2 ครับ 5 ขอไปครับ 0 5 8 9 0 5 8 9 สูตร 3 ครับ 3 5 7 9 ครับทุกท่าน ตามนี้ครับสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 แนวทางของอาจารย์รัฐเกตแก้วศิริ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาครับ จะเป็นแนวทางเด่นล่างครับสูตร 3 งวดเก่าคือใบฝั่งทางซ้ายครับแนวทางของอาจารย์มี 0 นะครับทุกท่าน หวยออก 90 ก็ผ่านนะครับงวดใหม่คือใบฝั่งทางขวามือ เด่นล่างสูตร 3 อาจารย์ให้แนวทางมาที่ 2679 ครับทุกท่าน 2679 ตามนี้ครับอีกหนึ่งแนวทางของอาจารย์รัฐ ถัดมาครับจะเป็นข้อมูลเด่นบนล่าง ไปเจอมาครับทุกท่านอาจารย์ท่านนี้จะมี เลขเด่นมาให้3ตัวนะครับทุกท่านครับ ก็เข้ามาเพียบเลยครับอันนี้คุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอาเนาะไปเจอมาครับ งวดใหม่จะอยู่ด้านล่างสุดเด่นบนล่าง3ตัวของอาจารย์ก็มี789ครับทุกท่าน789ตามนี้ครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็มี9มี0นะครับที่มา9ติดหลักร้อยด้วย ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ชอบก็นำไปเป็นแนวทางถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางหลักร้อยของแปะประมาณนี้ งวดวันที่ 1/10/64 อาจารย์มีแนวทางหลักร้อยมา5ตัวครับ ก็มี78034ครับทุกท่าน78034ตามนี้ครับแนวทางของอาแปะ มาต่อกันที่แนวทางของแอดปุ้ยครับเป็นข้อมูล10หน่วยบนอาจารย์ให้แนวทางมาที่56789 56789แนวทาง10หน่วยบนครับ มาต่อกันที่แนวทางหน่วยล่างชน2ตัวครับทุกท่าน ข้อมูลแรกจะเป็นแนวทางของเฮียโกนะครับอาจารย์ให้แนวทางหน่วยล่างมาที่056789อีกหนึ่งข้อมูลจะเป็นแนวทางของแอดนันครับ ปรากฏว่าชน2ตัวครับพี่น้อง5กับ6 5กับ6ตามนี้ครับแนวทางหน่วยล่างชน2ตัว ใบนี้จะเป็นอีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์ที่ท่านผู้ชมได้ตามหากันนะครับทุกท่าน หลังจากเมื่อเช้าผมลงข้อมูลล่างไปให้ สายๆก็จะเป็นข้อมูลบนครับคุณผู้ชม เรามาดูแนวทางของอาจารย์กันครับ สูตรครับ อาจารย์บอกว่าสูตร 1/2 เป็นข้อมูล2ตัวบนครับทุกท่าน ต้องบอกก่อนนะครับว่าใบนี้ยังไม่เคยลงให้มาก่อน คุณผู้ชมก็พิจารณาดูเอานะครับ งวดใหม่ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ครับทุกท่าน แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็มี 0 1 2 ตรงนี้คุณผู้ชมก็หาอีกตัวหนึ่งมาใส่นะครับ ก็จะได้เป็นข้อมูล2ตัวบนเนาะ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ ข้อมูลล่างก็เอามาไว้ใกล้ๆกันด้วยครับทุกท่านจะได้ไม่ต้องหายาก ตามนี้ครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของหวยแมงปอครับ เป็นข้อมูลเด่นล่าง สถิติของอาจารย์ก็เข้ามีเข้ามีหลุดนะครับทุกท่าน งวดล่าสุดของอาจารย์ก็หลุดไปนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้น2งวดของอาจารย์ก็เข้าอยู่เนาะ ตามนี้ครับ งวดใหม่คือใบนี้ครับ เด่นล่าง 1/10/64 อาจารย์ให้เด่นมาที่ 0 กับ 7 ครับทุกท่าน 0 กับ 7 คุณผู้ชมจะแคปหน้าจอใบนี้ไปก็ไม่ว่ากันนะครับ หรือจะใบเต็มไปก็ได้ครับทุกท่าน เด่นล่าง 0 กับ 7 เอาเด่นล่างไปแล้วก็เอาเลขชุดของอาจารย์ไปด้วยครับ อาจารย์ก็มีชุดมาให้ตามที่เห็นเลยนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้ครับ ชุดเน้นของอาจารย์มีอยู่ 3 ชุดด้วยกันครับ 0717 แล้วก็ 27 ลงชื่อหวยแมงปอ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดกรุยสลอ9เป็นข้อมูลล่างนะครับทุกท่าน อาจารย์ก็มีเลขชุดมาให้นะครับทุกท่านก็เป็นชุดเนาะจะตีเป็นเด่นก็คงไม่ได้ครับ งวดที่ออก 79 ของอาจารย์ก็มีตรงนี้นะครับ 90 ก็มีตรงนี้ครับ งวดใหม่ก็คือ 59 ครับทุกท่านจะมาไหมรอลุ้นกันครับ ข้อความของอาจารย์ด้านบน อาจารย์บอกว่าสูตรคำนวณย้อนหลังนะครับ เลขผมตามทุกงวดตามนี้ครับทุกท่านเลขที่อาจารย์ตามทุกงวด งวดใหม่นี้ 59 จะมาไหมรอลุ้นกันครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางครบ 2 ตัวล่าง อาจารย์ท่านนี้ก็จะมีแนวทางไม่ทั้งหมด 5 ตัวครับ งวดใหม่จะอยู่ด้านบน อยู่ด้านล่างครับขออภัย แนวทางที่อาจารย์ให้มามี 90156 ครับทุกท่าน 90156 เป็นแนวทางครบล่างครับทุกท่าน จะมาครบไหมรอลุ้นกันครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของเชฟชินครับทุกท่าน อาจารย์ก็มีแนวทางเลขเด่นมาให้นะครับมีสูตร2สูตร น่าจะเป็นส8กับส12สูตรแรกแนวทางที่อาจารย์ทำได้ก็จะมี012ครับ สูตรถัดมาครับอาจารย์ทำได้805จับเข้าคู่กันแล้วก็จะได้ทั้งหมด9ชุดครับเป็นชุด2ตัว ก็จะมี 08 00 05 18 10 15 แล้วก็ 282025 ตามนี้ครับแนวทางของเชฟชิน มาต่อกันที่แนวทางของเจ๊ฟองเบียร์ครับใครรอมารับไปนะครับทุกท่านมาแล้วมาแล้วตามสัญญา เรามาดูสถิติย้อนหลังสัก2งวดนะครับ ซ้ายมือครับ1/9/64หวยออก47579แนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับวิ่งรูด5กับ9ก็มาทั้ง2ข้อมูลเลยเนาะมาทั้งข้อมูลบนแล้วก็ข้อมูลล่าง ฟัน9ก็เข้าครับ เลขชุด2ตัวของอาจารย์เข้า57ขึ้นบนครับแล้วก็79ลงล่าง ใบนี้ผมก็ลงให้นะครับคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาครับ16กันยา64อาจารย์ให้วิ่งรูดมาที่2กับ3 3ขึ้นบนครับผ่านครับ ฟัน3ก็เข้านะครับทุกท่านชุด3ตัวของอาจารย์ก็เข้าตรงๆเป๊ะๆเลยเนาะ ตามนี้ครับอีกหนึ่งใบก็จะเป็นใบเดี่ยวๆที่อาจารย์ให้มาครับนั่นก็คือ35ชุด2ตัวด้านล่างก็935ตรงๆเลยครับ เรามาดูงวดใหม่กันครับงวดใหม่อาจารย์ก็ให้มาแล้ว1/10/64แนวทางที่อาจารย์ให้มาครับชุด2ตัวก็85 3ตัวก็685ครับทุกท่าน ตามนี้ครับ85 685ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ อีกหนึ่งใบยืนยันว่าเป็นแนวทางของอาจารย์จริงๆก็คือใบนี้ครับทุกท่านมีรูปภาพของอาจารย์ด้วยนะครับ85685ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ น่าจะอั้นแล้วนะครับทุกท่าน ตามนี้เนาะ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์บ้านไผ่เมืองพล เรามาย้อนดูสถิติสัก 2-3 งวดครับซ้ายมือจะเป็นงวดวันที่ 16/8 ครับ หวยออก75023ของอาจารย์มา คู่หน้านะครับ57แล้วก็07เข้าเป็นคู่ทางครับ ถัดมาครับ1กันยาของอาจารย์เข้า2ชุดเลยนะครับหวยออก47579ของอาจารย์มี57ตรงนี้แล้วก็97ตรงนี้ครับทุกท่าน เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลงวดที่ผ่านมาอาจารย์ก็บอกด้วยนะครับ บอกว่าตามสถิติ ถ้างวดที่ผ่านมาเข้าบนล่างงวดต่อมาจะไม่เข้า ก็ไม่เข้าจริงๆครับทุกท่านผู้ออก 93590 ของอาจารย์ไม่มีครับ ตามนี้ครับเรามาดูงวดใหม่กัน งวดใหม่ที่เจอมาจะเป็นใบแบบนี้ครับคุณผู้ชม ปกติแนวทางของอาจารย์ที่ให้มาก็จะเป็น1/10อะไรประมาณนี้เนาะแต่ใบนี้อาจารย์เขียนว่า1ตุลา64คุณผู้ชมก็ เซฟใบนี้ไปเป็นแนวทางก่อนครับ ถ้าว่ามีใบใหม่มาผมก็จะอัปเดตให้อีกทีเนาะ แนวทางที่อาจารย์ให้มาครับก็จะมี 10 13 14 19 20 23 24 29 ครับทุกท่าน ลงชื่อบ้านไผ่เมืองพล ตามนี้ครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดยืนบุญเลิศครับ เป็นข้อมูลชุด 3 ตัวบนใบเขียวมีทั้งหมด 20 ชุด อันนี้คุณผู้ชมก็ต้องนำไปตัดนำไป ดึงตัวเด่นกันนะครับ ตามนี้ครับแนวทางของแอดยืน ถัดมาครับจะเป็นแนวทางพิกัดบนหมื่นล้าน งวดวันที่ 1 ตุลา64อาจารย์ให้เด่นมาที่ 7 กับ 4 ครับ ตัวเน้นของอาจารย์ก็ 4 7 กับ 7 6 ครับคุณผู้ชม 2 ชุดชุด 2 ตัว ตามนี้ครับแนวทางของพิกัดบนหมื่นล้าน ชอบก็นำไปเป็นแนวทาง ถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านนะครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยครับ สวัสดีครับ